Okay, let's go.
นไหมลูก
ไปเลย
ทำไมขำอย่างนั้นได้ยินที่พี่พูดด้วยเหรอ
ได้ยินเหรอ
พี่อยากรู้ไงพี่อยากอัปเดตบ้างเออ
เออ
อ๋อ
เสียงเสียงในหัวมันดัง
เสียงในหัวพี่ดังเลยจะเออ
เสียงที่บอกว่า
ห้าสี่
ถ้ามีก็สารภาพไปเลยพี่เลย
ยังไงนะคะ
ไปเลย
เออแค่ถามว่ามีแฟนไหม
มีแฟนไหม
มีแฟนไหม
คำถามแรกเลยเหรอคะ
ถามแรกเลยงงปะ
คำถามแรกเลย หัวใจมีแฟนไหม
แต่แปลกมาใหม่ไงปกติเราจะถามเรื่องนักแสดงอิสระกับผลงาน
หัวใจ happy ค่ะตอนนี้
happy ยังไงในความหมายของเราลูก
เออ
ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าค่ะว่าว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่ ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่
เออ
ก็คุยกันไปในทางที่ดีค่ะ
ซอฟ ซอฟอยู่เหรอ
ขอคำถาม
ชอบอยู่พี่พี่ไม่เคย
ซอฟอยู่
เพราะปกติ
มา soft เลย
ปกติคำถามนี้อยู่ท้ายๆพี่ว่าพี่เอาเริ่มก่อนเดี๋ยวค่อยถามงานละครที่หลัง
เออ
เออ
งานที่หลัง
เออ
โอเค
แบบใหม่
ค่ะ ก็หัวใจก็ชมพูอยู่ค่ะ
โอ้
มันมันเราจะได้เห็น รูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
ไหน
จริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ
เออ
หมายถึงว่าคือคือเวลามุกจะไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเออเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใครแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริงๆจังๆหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวมุกอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมาย
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่มีค่ะถ้าถ้าถ้าแบบชีวิตประประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็เราก็ปกตินะคะเราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอย่างนี้เหมือนในละคร
ไม่ไม่ไม่เราเราปกติเลยแต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้เออโชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะแล้วเวลาไปอย่างนี้คนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
วิทย์มากับใคร
ละครละครดิ
อ่ะไม่เขาเขาเขาก็จะมีแบบแอบสงสัยเพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อ่า อ่า อาจจะ
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบแบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
ใช่หรือเปล่าแต่คุณคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด
อ่า แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศเมืองรอบข้างที่เขามองมา
ซุบซิบซุบซิบยังไง
ก็ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดาดิเขามากับคนคุยเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือว่าเขาบอกนี่หน้าคล้ายมุกดา
ไม่มีค่ะไม่เป็นหนูนี่แหละใช่
ก็คือมุกดาเลย แต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บัง
เออ
ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเราอยากจะแบบ เอ่อพูดมาตรงๆขนาดไหมขนาดนั้นไหมนะตอนนี้เราเราก็ยังแต่ถามว่าเรา happy ไหมเราศึกษากันกันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกันเราก็แบบเป็นตัวเองได้แบบ
อืม พี่ถามใน part ของการเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเราไหม
ถ้าถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยแหละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราเราเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริงๆเราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืม อืม
อืมไม่ค่อยชอบเปิดเฉย
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนนี้มุกว่าคือการการทำงานของเราอะเราเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่อยู่ตรงเนี้ยเรายังมี character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุกก็ ก็ดีใจที่ทุกวันนี้แฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในในมุมมองการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานน้องเต็มที่ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทาง
อืมแต่ละคนบอกว่ามุกโชคดีเพราะว่าคนอินจากในละครมากกว่าอินจากการใช้ชีวิตจริงคู่กับเข้ม
ใช่ค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่ไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเราจริงๆเราอยากให้ทุกๆผลงานเราออกมาดีถ้า ถ้าถ้าแฟนแฟนรักเราในแบบ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีน้ำตรง
อ่ะต่อค่ะ
ถ้าถ้าแฟนแฟนแฟนรักเราจากแบบเออจิ้นในละครอะไรเงี้ยเราเรา
อืม
happy เรารู้สึกว่าอ่ะ เราสองคนมีเคมีที่ตรงกันแล้วทุกคนก็รักเราในตัวละครนั้น
อืม อืมอืมอ่ะแล้วเขาว่ายังไงบ้างเวลาไปไหนมาไหนกับมุกดา คนคนนั้น
ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติ
เออมันต้องมีเลิกมียามนะที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้เห็น
เปิดตัว เลิกเปิดตัว
เออเริ่มจากติ่งหูหางคิ้วหรือว่ายังไงหรือว่าอีโมจิ
ตลอดสิบปีไม่เคยมีเลยนะคะพี่
เออ
ก็ใช่กับพี่เลยตื่นเต้นกับพี่แค่สิ่งในหัวพี่แค่ถามว่าเออความรักเป็นยังไง
ใช่ไง เมื่อไหร่นะอย่างเงี้ย
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
อืมเป็นคนแบบนี้จริงๆถามว่า
เออ
จะมีอะไรภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นนะหนูหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าที่เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าหลักโดนหนูอ่ะหนูอาจจะต้องแบบยากยาก
อ่าอ่า introvert หน่อยๆอ่ะ
อะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่าเออ
introvert จัดเลยค่ะไม่หน่อย
เออเออเออ
<laughs> ใช่
เออ
ยากยากว่ะ
ก็รอลุ้นกันต่อไป พี่ลุ้นได้ใช่ไหมพี่ลุ้นนะ
รอลุ้นเลย ลุ้นได้
รุนแรง
เออ
ลุ้นได้เลย
อ่ะพี่ถามละครเป็นยังไงบ้างละครความร่วมมือกับไทยกับสิงคโปร์
กับกับไทยกับสิงคโปร์ด้วย
อ๋อทวินร่างฉันวิญญาณเธอตอนนี้ก็ถ่ายไปถ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ชมวันที่สามสิบตุลาคมนี้แล้วทางช่องวันก็เป็นโปรเจกต์ที่เล่นเป็นแฝด
เออ
ก็เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่ที่เล่นเป็นแฝดรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยากมากๆสำหรับตัวมุกเพราะว่าคือ character มันค่อนข้างยากแล้วตัวเราก็ไม่เคยเล่นบทนี้เราเลยอยากแบบ เราอยากทำให้แฟนๆทุกคนเชื่อแล้วสนุกไปไปกับมันก็เลยต้องเรียนรู้เพิ่มเยอะมากๆไปเรียน acting เรียนอะไรต่างๆก็ รับรองว่าสนุกค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคน
ความเป็นแฝดมันยากขนาดไหนมันต้อง character โดดกันเลย
คือด้วยนิสัยของสองคนนี้ไม่เหมือนกัน ในเรื่องคือชื่อหนึ่งเดียวกับเลอาสองคนนี้เป็นแฝดที่โตกันคนละบ้าน โตกันคนละที่อยู่กับพ่อแม่คนละคนฉะนั้นมันยากตรงที่ว่าเขาคือเขาไม่มีอะไรเหมือนกันเลย และเราต้องแสดงให้มันชัดมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นแหละยาก เราก็เลยต้องทำการบ้านใน character อันเนี้ยให้ให้ชัดที่สุดค่ะว่าว่าเราจะกำกำหนึ่งเดียวนิสัยหนึ่งเดียวยังไงกำนิสัยของเลอายังไงก็ ยากตรงนั้น
ไม่ตีกันหรอไม่ตีกัน
แรกๆตีค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องพยายามเข้าใจตัวละครมากๆในในในฉากที่เราต้องถ่ายจริงๆ แรกๆอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าหลังครึ่งเรื่องไปเนี่ยเราเริ่มโปรแล้วเราเริ่มจับมันได้คล่องแล้วไม่แต่ว่าก็จะมีพี่หวอที่ช่วยว่าแบบเออมุกที่ว่าอันนี้มันมันมันไม่ใช่มันต้องต้องตีกลับมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คีปอ่ะช่วยคีปให้เรา
ก็โชคดีมากๆที่ทีมงานทุกๆคนก็ช่วยแล้วก็เต็มที่มากๆ อะไรที่เราอาจจะหลุดไปหรือเราอาจจะมองข้ามไปนิดนึงเขาก็จะช่วยแบบตบตบกลับมาตีตีกลับมาใช่
อะไรใหม่ๆพอเราถ่ายจบแล้วอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสเราได้สัมผัสในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง
หนูว่าทุกอย่างนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรที่ไกลตัวมุกเยอะมาก แล้วเป็น อ่าถ้าเป็น acting ที่ใหม่เนี่ยมันก็ใหม่สำหรับเราและอารมณ์ใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องนี้ มันเยอะมากแล้วมันมีการ warp ของของวิญญาณของแต่ละคน อันนี้คือใหม่ สำหรับตัวมุกเลยที่แบบต้องแบบ warp วิญญาณของตัวเองอะไปอยู่ในร่างอีกคนนึงโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเหรอ
ใช่ มันค่อนข้างซ้อนมันมันไม่ใช่การที่แฝดปะทะกัน ไม่ใช่ อีกคนสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันแต่เขาคือวิญญาณที่อยู่ข้างใน
ข้างใน
ใช่
เอออย่างพอกลับมาเล่นกับเข้มเรื่องนี้พอเราถ่ายจบไปแล้วมันคิดว่าเคมีเทใจที่หลายคนคาดหวังมันเป็นยังไงบ้างมุกมองยังไง
อันนี้ก็จะเป็น เคมีที่ใหม่ค่ะสำหรับมุกคือปกติเราจะเจอมุกเข้มในแบบที่อ่ะเหมือนโซ่เวรีเราก็จะมาแบบรักแบบ love แบบอ่ะมีตบมีจูบแต่ว่าในเรื่องของกวินนะคะมันจะเป็นมันจะเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันแล้วก็
โอ้โห แต่แล้วก็สัมพันธ์
เอ่อ รักกันเอ้ย support กันช่วยเหลือกันให้แบบ
ไม่เหมือนกับ
ให้มันไปไปในทิศทางที่ดีค่ะก็จะเป็นความรักที่ให้กำลังใจ เหมือนให้กำลังช่วยให้กำลังใจกับตัวละครว่าแบบเขาจะรักกันเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่จะ
ค่ะ
ปลายปีนี้ป่ะ
ออน
โอ้
เมื่อไหร่จะออน
สามสิบนี้ค่ะเอ้ย
เออ
สามสิบ
สามสิบตุลา
ใช่สามสิบตุลา
สามสิบตุลา
สามสิบตุลาคมนี้
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ตะกี้ตะกี้มุกดาบอกว่ายี่สิบแปดตอนแก้ไขอ่ะ
ก็แต่ แต่ที่บอกยี่แปดไง
สามสิบดุรีรัน
เออ
เอาใหม่เทคใหม่ได้ดูเมื่อ
ไม่มุกมุกแต่ที่
พี่การจริง
ไหร่นะ
บนเวทีเขาบอกยี่แปดที่บอกอีกอ่ะ
ด้วย
แปดใช่ไหม
ยี่แปด
เออ
อ่ะเราพูดสองเวอร์ชัน
แล้วพี่การบอกสามสิบเมื่อกี้ ไม่ใช่ ภาษายี่แปด
ไม่ใช่ไง
โอเค ยี่สิบแปดตุลาคมนี้ค่ะ
เออ เลิศยี่แปดจัวเนาะ
ไม่รู้
ย้ำอีกทีอ่ะย้ำอีกที
ค่ะทวินร่างฉันวิญญาณเธอนะคะ เสนอให้ชมเป็นตอนแรกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณครับมุกดา
insert ค่ะ insert
มีแฟนอ่ะ
มุกดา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 ต้องนี้นะคะ ทำรูปหัวใจจะทำประกอบข่าว ไม่ใช่
ความรัก